โอ้โห <laughs> ไอ้นี่มันภาคไหนวะเนี่ยไนท์อนาคามี master หญิงโอ้ผู้ท้าชิงวะโอ้ดูแต่ละคนดิในตารางอ่ะโอ้ยโคลซิอุสจันแมนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนายพลไกเซอร์แปลงร่าง คือ ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องความเชื่อความศรัทธาเนี่ยถ้าคู่กับคนไทยเนี่ยผมคิดว่ามันมาอยู่เขาเรียกว่าอะไรว่าอยู่คู่กันมานานแล้วมันยากที่จะแยกออกได้แล้วก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลได้คือดูอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะที่แบบว่ามีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือว่าจะศรัทธาในบางสิ่งบางอย่างแต่เราเนี่ยไม่ต้องเราหรอกแต่กูเนี่ยต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยทุกวันเลยไม่รู้เดือนนี้เป็นอะไรเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนเลยเริ่มมามึงเจออะไรสำนักสักชีลาบูบูเป็นสัตว์ชั้นสูงแนะถมสีตามวันเกิดลงยันเสริมสิริมงคล มึงดูดิลาบูบูลาบูบูมันเป็นรอยสักไปแล้วมึงคิดดูแม่งเอ้ยกูนี่อยากสักขึ้นมาเลยกูอยากสักขึ้นมาเลยแม่งสักชั้นสูงบอกช่างสักว่าเอาหน้าคู่กันเลยลาบูบูกับไอตัวเนี้ยแค่น้องไนท์เนี่ยกูก็แย่แล้วนะเว้ยมึงจะเจออะไรกันล่ะเดือนเนี้ยวิชาชาตรีแปลงทองเหลืองขัดหน้า ฮือฮาวิชาชาตรีใช้แปรงทองขัดหน้าโดยไม่ระคายผิวทำเอาลูกศิษย์ทึ่ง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 ดูดิคนอึ้งกันนะโอ้ย โอ้โหตอนนี้การตลาดของน้องไนท์ผมคิดว่าน่าจะต้องแบบมีการปรับกลยุทธ์ขึ้นนะอาจจะต้องมีเครื่องวัดค่าพลังอะ เชี่ยน้องไนท์ต้องไปดูตั้งแต่จอห์นเลนนอนได้ลาโลกไปน้องหญิงโยโกะก็ได้พบกับพลังพิเศษสามารถเชื่อมจิตได้ เชื่อมยังไงวะ ฮะ
ให้รักษาศีลห้า
เฮ้ย ฮะ
เอาละพอละเข้าใจละรู้ละรู้ละ
ใจเย็นๆก่อนไหมน้องหญิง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 อาจารย์ช่วยหน่อยอาจารย์
น้องหญิง อาจารย์น้องหญิงโยโกะ ของขึ้นเลยกู น้องหญิงโยโกะแม่งมาวะสามารถเชื่อมจิตได้ด้วยอ๋อเลยเป็นที่มาของรูปนี้แน่ๆเลยโอ้ไม่น่าล่ะมันเลยมาคู่กันกูก็สงสัยอยู่โอ้ยอะไรวะอยู่ดีมาได้ไงเพราะว่ามีพลังคล้ายกันนั่นเองนะครับก็คือการเชื่อมจิตอันนี้คือ master หญิงนะครับ บอกเลยว่าเร้าใจน้องไนท์เนี่ยเจอศึกหนักแล้วจริงๆดูจาก stat พลังตอนนี้น้องหญิงโยโกะน่าจะกำลังมาแรงนะดูการเบ่งพลังดูการเชื่อมจิต
ให้รักษาศีลห้า
เห็นไหม เขาไม่ได้ใช้ท่านะ เนี่ยเห็นไหม
เอาละพอละเข้าใจละรู้ละ
เนี่ย ลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดว่าอาจารย์น้องไนท์เนี่ยมายืนอยู่ต่อหน้าแล้วแม่งเชื่อมจิตใส่กันนะ โอ้ยแม่งโคตรมันอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยอยากเห็นว่ะเหี้ยกูอยากให้พี่หนุ่มมานัดไปเลยอ่ะนัดคู่เลยพี่ ผมว่าแหละมึงคิดดูเชื่อมจิตเจอเชื่อมจิตเนี่ยแบบนี้เลยโปสเตอร์อย่างนี้เลยโอ้โหแม่งคนหนึงก็อย่างเงี้ยคนหนึงก็อ้าวโคตรมันไอ้เหี้ยรายการแตกอ่ะ นี่ดูวีรกรรมก่อนนะครับดูวีรกรรมน้องหญิงนะโหนี่ออกช่อง3ด้วยเนี่ยเชียวแม่งอาจารย์น้องหญิงช่วยปลดปล่อยวิญญาณนักรบ 50,000 ดวงที่สิงสถิตอยู่สน.โคกคามโอ้โหน้องหญิงโอ้มาเป็น The Lord of the Ring อ่ะมึงดูดิตึงตื่นดึงตื่นดึงตื่นดึงถ้าไม่มีอาจารย์น้องหญิงซาวรอนแม่งครองโลกแล้วน้องไนท์แม่งไม่ได้ครึ่งกูบอกให้ โอ้โหมึงดูล้ำกว่าเชื่อมจิตอาจารย์น้องหญิงคลื่นพลังบุญปะทะกลางรายการโอ้ โอ้เอาแล้วว่ะ นี่มึงดู ดิว
การข้างหน้าจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ
เห็นไหม
อยากให้ทุกคนเป็นคนดีมี
เจ็บ เฮ้ยเขารู้ได้ไงวะดูดิเฮ้ยข้างหน้าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอ่ะนี่เราเพิ่งผ่านโควิดกันมาเองมึงดูโคตรแม่นน่ะไอ้เหี้ยแม่นอย่างตาเห็นมึงดูดิโอ้โหขนลุกเลยโอ้แม่งขนลุกเลย
ศีลธรรม
เฮียมีศีลธรรม
อยากให้ทุกคนมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ทุกคนเป็นคนดี
ยังไง โอเค อ้าว คือแบบกำลังเชื่อมจิตอยู่ไงตอนเนี้ยร้องไห้ทำไมครับ เสียงร้องไห้ครับ ได้ดีร้องไห้ทำไมวะ ยังไง
อยากให้ทุกคนเป็นคนดีมีศีลธรรม
อ๋อคือคนที่เข้ามาเนี่ยอยากให้แบบเป็นคนดีไง
อยากให้ทุกคนมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สามสิ่งนี้ของมันยึดไว้ ความดีเท่านั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ผมตีให้เหนือกว่าอาจารย์น้องไนท์แล้วอาจารย์น้องไนท์จะอยู่ตรงนี้นะแต่อาจารย์น้องหญิงจะอยู่อย่างนี้เลยเชื่อแม่งขึ้นมาขนาดนี้เลยนะเว้ยอาจารย์น้องไนท์เหนื่อยแล้วแบบนี้บอกให้ถ้าเรตติ้งอย่างเงี้ยไม่ดีแล้ว โอ้โหกูบอกเลยเหนื่อยเหนื่อยแล้วต้องทำการตลาดใหม่ต้องหาแอดมินใหม่อีกเพิ่งไล่แอดมินออกไปด้วยโอ้มา ประเทศกูนี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะกูโชคดีมากที่กูเกิดเป็นคนไทยอ่ะจริงๆกูปลาบปลื้มเฮีย คอนเทนต์เข้ามาหยุดเลยว่ะแม่งทุกวันน่ะแม่ ชายที่เจอผู้มีพลังวิเศษมากที่สุดในไทยอ่ะเฮ้ยนี่มัน เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันอาจารย์ซีกีนี่ว่ะอุ้ยพี่เพซิอุสเฮ้ยเดี๋ยวคนสารนี่คืออะไรวะนี่มันฟิลซันนี่ว่ะไอ้เชี่ยมึงดูดิ อ้าวคนนี้เป็นมือซ้ายของอาจารย์หญิงเหรอว้าว
จะมีคลื่น
อุ้ย
อย่างนี้เอง
ฮะ
นี่อะไร
เฮ้ย
คือถ้าจับ
เมื่อกี้คลื่นเหรอเอาจับไปที่เอาไหม่
คลื นดังเหรอ
เฮ้ย
ว้า ทำไงวะ อ๋อทันแล้วเฮ้ยกูขึ้นเดียวกันเลยเนี่ยเอาละเดี๋ยวกูเปิดสำนักแข่งมั่งเจอผมแน่นนน้ำกุยคือเขาเนี่ยใส่ไม้เอาไว้ใกล้ๆกับอาวุธของเขานะที่พันมาด้วยเนี่ยเห็นไหมสายสิญจน์ที่พันมาจากป่าช้าอันนี้พันมา69ป่าช้านะครับสายสิญจน์เนี่ยดูจากสีนี่คุณอย่าดูถูกนะเนี่ยไม้เนี่ยเป็นไม้โอ๊กมาจากสวีเดนลายไม้เนี่ยจะเนียนกริบเป็นสีขาวเนียนนะผิวไม้นะครับแต่ด้วยปลายเนี่ยจะตกแต่งด้วยให้มันเป็นกลิ่งทำให้แบบเชื่อมจิตแล้วก็มีพลังดึงดูด
ขึ้นหรือว่าอะไรติดคอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คลื่น
อันนี้คือคลื่น
ไม่แล้วถ้าเกิดไอ้ไม้นี่หายไปเนี่ยแล้วอาจารย์จะทำงานยังไงต่อ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเอาปู่มาไงวะเอามีปู่ด้วยเหรอ
สมมตินะเพราะผมก็ไม่ทราบ
เขาก็หาไม้อันใหม่
ถ้าสมมติอาจารย์
อันใหม่ก็แทนมาได้เหมือนกัน
เพราะสมมตินะเพราะเป็นแค่สมมติก็ไม่รู้เหมือนกัน
จับไปทีดิจับไปที
เฮ้ย เออว่ะมีเสียงด้วยเหรอ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย พร้อมรับงานว่ะ แม่งไกลเคียงด้วยเนี่ยโอ้โห
ผมจับนะ
เฮ้ยพี่หนุ่มจะจับบ้างว่ะ
จับนะ
เฮ้ยมีเอ้ยเชื่อมได้เหมือนกันน่ะเห็นป่ะเออกูลองจับมึงเนี่ย เฮ้ย เชื่อแม่งกูต้องเปิดสำนักแล้วว่ะแบบเนี้ย
ทำมีคลื่นว่าเพราะว่าคุณหนุ่มทำเองแต่ของอาจารย์เนี่ยจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติตลอดเวลา
ยานรู้
24 ชั่วโมงสามารถขึ้นได้ตลอดเวลา
เหมือนมึงเหวอ
อันนี้เป็นคลื่นที่เราทำขึ้นมานะครับคือการ make แต่ว่าของเขาอ่ะคือมาจาก Data ล้วนๆนะครับคุณไปดูเป็นคลื่นที่มีตัวตนอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งนี้มันมีพลังงานนะครับในการเชื่อมแล้วก็ยิง Feel the Sun ออกไปอย่างนี้ เมื่อกี้เราไปดูเวอร์ชันนั้นไปแล้วเราลองดูภาคนรกกันบ้างดีกว่านะครับ
สวัสดีทั้ง3ท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมน้องหญิงดีใจที่ได้มาออกทีวีมากๆเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย น้องหญิงมีอะไรจะบอกกับคนดูบ้าง
เฮ้ย เฮ้ย
น้องหญิงเนี่ยเป็นคนยังไงบ้างครับ
เป็นคนที่รักการเรียนรู้แล้วก็ได้มีโอกาสมีฝันที่ใหญ่ขึ้นก็เริ่มเร่ร่อนไปเรื่อยๆตามวิบากกรรมแล้วก็ไปออก ป่าไปเลยเจ้าค่ะ
ออกป่าไปเหรอ
สวัสดีครับ
โอเคโอ้โหมาด้วยวะนี่ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คือมาเพื่อเป็นผู้นำทางด้าน
มีช็อตนี้เหรอวะ
จิตวิญญาณ
เฮ้ย
เพอเจอเหี้ย
กูนั่งดูเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ยไอ้สัตว์ขณะที่รายการกำลังเครียดกันน่ะ
ควอนตัมฟิสิกส์
นี่มึงดูหยิบของเขามาเล่นได้ไงเนี่ยปู
ที่ผ่านมาที่
เฮ้ย
ระเบิด ปะทุของดวงอาทิตย์เนี่ยฮะ
เนี่ยแม่งหาไว้ ยิงโดนเปล่าวะ ยิงอีกทีดิ
คือน้องหญิงกำลังจะบอกว่าน้องหญิง
เฮ้ย
มาเพื่อ
ดู
ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ
โดนเปล่าวะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออแม่งไม่โดนว่ะยิงไม่โดนเลย โอ้ เมื่อก่อนเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องเน็ตใช่ไหม แต่ตอนนี้กูอยากให้เน็ตหลุดไปสักอาทิตย์นึงโดยที่แม่งไม่ต้องมาเน็ตกูใช้ไม่ได้สาธุ เอาไอสัตว์ได้เด็ดหลุดไปเลย <laughs> หายไปเลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้ จักรยานในการรับชมนะครับ
นับด้วยนะ
โอ้ยโคตรคมอะ
แรงมากทะลุปากเลย
ทะลุปากเลย โอ้ย ปืนลูกว่าเลเซอร์วะเนี่ย ลูกว่าดาบตาวอโอ้โหดูดิ แม่ง โอ้ย
หมดแล้ว
หมด
สา
อ๋อธนูแม่งมีหมดด้วยนะเนี่ยว้าวสุดยอดเลยว่ะคือการที่มีคนออกมาทำอย่างเงี้ยเยอะๆมันทำให้เราคลายเครียดได้นะครับมึงเชื่อกันไหมคนที่ดูคลิปเนี้ยหัวเราะทุกคนหัวเราะเป็นบ้าเลยกูบอกให้หัวเราะ <laughs> มึงยิงแข่งกูเปล่ามึงอ่ะ เฮ้ยแต่มึงใจร้ายว่ะข่าวจริงๆต้องเอาลูกพี่กูคนนี้ออกด้วยเนี่ยไม่มีลูกพี่คนนี้ออกเลยจริงๆชวนมาคู่กันเลยอันนี้คือสายข่าวนะครับสายหมอธรรมนะสายเชื่อมจิตสายให้กำลังใจนี่ลูกพี่คนนี้โอ้โหขาดได้ไงวะ
ภูมิสันโตมีโหสันระเกตาตั้งหลห้างการังเมตายตาสเปเกตา
เนี่ยมึงขาดคนนี้ได้ยังไงวะ โอ้ยถ้าเท่าที่ดูเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจารย์น้องไนท์มีปัญหานะอันนี้ถ้าเราลองมาดูในเรื่องของ production คือมาสเตอร์หญิงเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ได้ออกคนกระแสแล้ววิวค่อนข้างเยอะนะครับถ้าดูคลิปแต่ละคลิปนะถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปที่เอาไปพากย์นรกหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยคลิปวิวรวมกันเนี่ยโอ้โหเกือบเป็น100 ล้านแล้วมั้งเนี่ยอย่างที่บอกอะผลโหวตก็เริ่มแพ้แล้วนะครับเนี่ยพลังอะค่อนข้างที่จะ OP กว่าด้วยความที่มันระยะใกล้มันเสียเปรียบแล้วคืออะไรที่มันออกไปได้ไกลกว่ามันจะได้เปรียบนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะแม่งปกติได้ไงวะพวกมึงก็ไม่ปกติเหมือนกันไอ้เหี้ย คือรวมถึงกูด้วยตอนนี้กูเรื่องไม่ปกติแล้วซึ่งถือว่าการเชื่อมจิตของอาจารย์น้องไนท์เนี่ยถือว่ายังทำไม่ได้ถึงขั้นนี้นะแต่ว่ามาสเตอร์หญิงเนี่ยเขาไปสุดแล้วนะเพราะว่าเขามีผู้ช่วยนั่นก็คือมิสเตอร์ฟิลเดอร์ซันคุณเห็นไหม คือการยิงศรของเขาแต่ละครั้งเนี่ยทำให้ได้ผลงานหรือว่าผลลัพธ์เนี่ยเข้าเป้ามากกว่าถ้าเรามาดูตารางกันจริงๆเนี่ย ร่างทรง 4G นี่ไปแล้วนะครับแล้วก็คนนี้ไปแน่นอนนะพี่เนกูมาไงเนี่ยมึงตัดออกนี่ไอ้นี่ตัดออกนะครับผมชอบยุคนี้นะเพราะว่ายุคนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ทำให้การเชื่อมจิตของแต่ละสำนักเนี่ยทำได้อย่างดียิ่งขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอย่ามองความศรัทธาหรือว่าความเชื่อเนี่ยในทางลบเกินไปไปดูจริงๆแล้วความเชื่อหรือว่าความศรัทธาเนี่ยเราใช้เชิงบวกกับเราได้นะต้องศรัทธาในตัวเองนี่แหละข้อดีเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะทำได้ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราจะทำได้แต่เราเชื่อไปแล้วเนี่ยว่าเราทำอะไรเนี่ย แบบเราเชื่อไปแล้วเนี่ยว่าเราวิ่งไม่ได้วันละ5 กิโลมึงก็จะวิ่งไม่ได้เห็นไหมครับความเชื่อถ้าเราเอามาในมุมที่มันเป็นความคิดทางบวกของเราเนี่ยมันช่วยได้จริงๆคุณไปดูลองไปทำกันดู ไปออกกำลังกายสัตว์จริงๆมันยังมีอีกเยอะครับอันนี้กูกล้าพูดนะน่าจะต้องทยอยมาเรื่อยๆเพราะว่าพอดูจากมาสเตอร์หญิงนะเรตติ้งค่อนข้างดีเดี๋ยวมึงดูสำนักอื่นต่อๆไปกำลังมากำลังโถมรับนะ และนี่ยังไม่ใช่ที่สุดเดี๋ยวมันมีที่สุดกว่านี้กูเชื่อนะผู้ท้าชิงคนต่อไปผมรอคุณอยู่นะครับสักวันพี่สักไลฟ์หนึ่งผมขอนะคนปล่อยพลังใส่กัน10คนโอ้โห แม่งยิ่งกว่า Avenger Endgame มาจริงๆ ใส่อะมาสเตอร์หญิงยิงฟิโรซัน พี่คนนี้แม่งท่องมนต์สิบบอกเลยโอ้ แม่งโคตรมันเลยอ่ะแค่คิดก็มันแล้วใครที่ดูคลิปนี้จนจบมึงดูกันจบได้ไงวะยังไม่ได้กด subscribe กดให้กูด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์คนหนึ่งแจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> รับไปน้องๆ ฟิลเดนซัน ยอนโนหนึ่งตลอดกาล เจอกันครับผม และนี่ก็คือคลิปที่คุณจะได้ดูต่อไปครับผมพระอาจารย์องค์ดำล่องหนจากสำนักสงฆ์หลวงพี่วัดป่ากับ BMW โอ้จะบินไหมเนี่ยคลิปกูในคลิปหน้าเนี่ยไป